Top2Car สวัสดีครับ วันนี้พาท่านมาพบกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งกันบ้างนะครับ นะรถสีขาวนะครับ ภายในสีน้ำตาลคันนี้นะฮะเจ้า Chevrolet Trailblazer นะครับ เป็นเครื่อง 2008 นะฮะ ตัว LTZ ตัวนี้นะฮะ เกียร์ออโต้เครื่องดีเซลนะครับ ที่สำคัญขับ 4 ด้วยครับ เจ้ารถคันนี้นะฮะ ขับ 4 นะฮะ หรือ 4 Wheel Drive นั่นเองนะครับ รถปี 2013 นะฮะ รถสวยๆนะครับ มาพร้อมแม็กหล่อๆกันเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับ รถครอบครัวที่ไปได้แบบจุใจกันเลยนะครับนะฮะรถสีขาวแบบนี้นะฮะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะฮะสำหรับเจ้า Trailblazer คันนี้นะครับนะฮะตอนนี้พาดูรอบคันกันก่อนนะครับนะฮะให้ดูความหล่อเหลาของเขานะครับนะฮะพามาดูตอนท้ายนะครับนะฮะ ในเรื่องของ รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะที่ทำให้ท่านได้มั่นใจนะครับ นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกับเรานะครับนะฮะพามาดู ซีลยางนะครับ แล้วก็พวกหัวน็อตนะฮะนี่ครับไม่ขยับนะครับ แสดงว่าไม่มีการชนหนักมานะครับ อันนี้ ช่างนะฮะ จะรู้กันดีนะครับ และพ่อค้าแม่ขายของเรานี่เซียนๆกันทั้งนั้นนะครับ นี่คือความชัดเจนนะครับที่ทำให้ท่าน ได้เห็นรายละเอียดของตัวรถนะครับนะฮะ ห้องข้างหลังเป็นห้องสัมภาระนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น7ที่นั่งนะฮะก็บรรจุได้เยอะนะครับ แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับรถสีขาวแบบนี้นะฮะนานๆเข้าทีนะครับนะฮะกับ Trailblazer แล้วยิ่งเป็นราคาแบบนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับ ห้ามพลาดนะฮะพามาดูภายในห้องโดยสาร ตอนหลังกันนะครับนะฮะ แผงประตูข้างนี้ยังสวยงามนะครับนะฮะถึงแม้จะผ่านมาแล้วหลายปีนะฮะเพราะรถปี 2013 นะฮะแต่สภาพข้างในนะครับสะอาดนะครับนะฮะ เบาะหนังทั้งคันนะครับ ไม่มีขาดนะครับนะฮะนั่งได้สบายๆกันเลยทีเดียวนะครับ Trailblazer นี่เป็นตัวใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ในไทยจะถอนการผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของอะไหล่นั้นไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะในออนไลน์นะครับ ท่าน search ก็ไปหาเจอแน่นอนนะครับนะฮะนั่งสบายๆกันเลยนะครับ นะฮะภายในจะเป็นสี two-tone นะครับ น้ำตาลตัดกับสีเทานะครับทำให้ดูหรูหรานะครับ นะฮะเหมาะกับรถSUV นะครับ แบบครอบครัวแบบนี้นะฮะแผงประตูด้านคนขับก็สวยงามนะครับนะฮะระบบ control นะครับใช้ได้ทุกจุดนะครับ เนี่ย สี two-tone นะครับ แผงคอนโซลหน้าจะเป็นโทนเทานะครับ เทาดำนะครับ นะฮะอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ครบนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะฮะ นะครับเบาะหนังไม่มีขาดนะครับ นะฮะ รถคันนี้วิ่งมาแค่ 210,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นะฮะเกียร์ออโต้นี่ครับ เข้ากระชับนะครับ แล้วก็ขับสนุกนะฮะ ยิ่งมีระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัว 4 wheel drive นะครับทำให้ท่านไปได้ทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะตะลุยสถานที่หนักแค่ไหนนะครับ นี่ก็คือภายในของรถคันนี้นะครับ นะบอกได้เลยว่าท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะฮะกับ Chevrolet Trailblazer นะครับ เครื่อง 2008 นะครับ ตัวนี้ตัวแรงเลยนะฮะ พามาดูห้องเครื่องกันบ้างครับ นะ ภายนอกภายใน ดูสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะฮะ ใน step ของรถมือสองนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับน็อตไม่ขยับนะครับนะฮะ ห้องเครื่องสะอาดนะครับรถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักนะครับ คานเดิมนะครับ นะฮะดูได้เลยครับนะฮะ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับทัก inbox มานะฮะขอราคาพิเศษได้นะครับนะฮะราคานี้ยังต่อรองกันได้ถึงแม้ว่าขายถูกแล้วนะครับนะฮะ นะครับท่านใดที่สนใจรายละเอียดนะครับในมุมไหนที่ท่านไม่มั่นใจนะครับสามารถขอวิดีโอคอลได้นะครับนะฮะเราต้องการทำให้ท่านมั่นใจนะครับในการซื้อขายกับเรานะครับวันนี้นะฮะ รถมือสองของ Top 2 Car เรามีมากกว่า100คันนะครับให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็น SUV กระบะนะฮะเก๋งหรือจะเป็นกระบะตอนเดียวนะครับนะฮะนี่ฮะไม่มีควันนะครับนะฮะให้ท่านมั่นใจได้นะครับวันนี้ถ้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะฮะติดต่อเรามาด่วนได้เลยนะครับที่ 0935390544 นะฮะ Top 2 Car ยินดีให้บริการนะครับสนใจรีบเลยครับก่อนที่จะถูกจับจองตัดหน้าไปนะครับ นี่คือ1คันนะฮะใน1ใน100คันที่เรามีให้บริการ
ขับออกไปพร้อมความมั่นใจ